สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราได้รับเกียรติจากทีมงานคุณภูมิฝาปากกันไซแล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณนฤทธิ์สิงหวังชา
ครับ ครับผม
ประธานหลายองค์กรเลยครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงแผนการสร้างนักมวยนะครับซึ่งตอนนี้เป็นแชมป์ เอ บี เอฟ
ครับผม
สหพันธ์มวยแห่งเอเชียนะครับคุณภูมิครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการชกมวยที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ครับก็หลักๆยังไงตอนนี้เดี๋ยววันในณวันนี้คืออยากให้เพชรสุริยนต์เนี่ยป้องกันแชมป์ เอ บี เอฟ ของทางคุณของเจกอลิสครับผมจบเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเราก็จะเดินทางกันไป ต่อยกันที่โอซาก้า
ครับ
ครับผมอ่าฮะก็จะเป็นเพชรสุริยนต์ก็คือต่อยนอกรอบแปดยกแล้วก็ส่วนเพชรโกศลเนี่ยจะต่อยนอกรอบสิบยกกับอดีตแชมป์โลกเอ่อยาบุกิครับผมครับผมอ่าฮะ
ครับ
ครับ
และกำหนดการเดินทางเป็นไงบ้างครับคุณภูมิ
กำหนดการเดินทางตอนนี้ที่ประสานกับทางญี่ปุ่นเอาไว้เนี่ยคือเราจะไปกันวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมคือเราจะไปเตรียมตัวกันก่อนประมาณสองอาทิตย์
ครับ
ครับผมครับ
และส่วนเพชรสุริยนต์ต่อยวันไหนครับ
เพชรสุริยนต์ต่อยวันที่เจ็ดสิงหาครับผมครับส่วนเพชรโกศลจะเป็นวันที่สิบเอ็ดสิงหาครับผมที่ไอจินาโงย่าครับผม
ครับแล้วการติดต่อประสานงานเล่าให้ฟังหน่อยครับกว่าจะได้ไฟล์นี้ออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันประสานงานกันนานแค่ไหน
ครับ ครับ ก็ดิวกันไว้ตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดครับผมครับแล้วก็เอ่อทางฝั่งญี่ปุ่นเขาก็ประสานมาว่าอ่าเดี๋ยวมีรายการให้ที่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับผมครับก็ดิวดิวกันมาต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับผมครับ
ครับ
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ต้องขอบคุณคุณนฤทธิ์มากๆขอบคุณเจกมากๆครับผมครับที่ให้พวกผมได้มีโอกาสได้เป็นแชมป์ เอ บี เอฟ กันครับผมครับดีใจกันมากๆครับผมครับ
ครับอ่ะข้างๆครับ
ครับสุริยัน
อดีตแชมป์โลกนะแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมสุริยันสอรุ่งวิสัยครับผม
ครับสุริยันสอนลุงวิสัยนะครับอดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี นะ
ครับผม
นะครับมาเป็นเทรนเนอร์มาอยู่ช่วยกันกับคุณภูมิ
ครับ
อ่าเล่าเส้นทางนิดนึงครับหลายคนอยากรู้
ก็ ปกติรู้จักพี่ภูมิอยู่แล้วฮะแต่ว่าหลังจากเลิกชกมวยก็ได้ประสานงานกับพี่ภูมิมามามาสอนน้องฮะมามา
ครับ
train น้องสองคนนะฮะครับผม
ครับ ถ่ายทอดวิชาอะไรให้น้องบ้างถ่ายทอดอะไรให้น้องมั่ง
ครับ ครับ ทุกอย่างครับเท่าที่รู้ครับผม
นะ
ครับเท่าที่รู้
แล้วแล้วระหว่างเพชรสุริยนต์กับ เพชรโกศลนะครับ ทั้งสองคนนี้นะครับในความคิดเราใครจะได้เป็นแชมป์โลก
ก็
ก่อนกัน
สำหรับผม ตัวพี่จะน่าจะได้แชมป์โลกมากกว่าครับครับครับผม
ครับ เพราะสไตล์การชกและสถิตินะ
ใช่ใช่ฮะใช่ครับใช่ฮะ
ตอนนี้อันดับแชมป์โลกก็อยู่แล้วนะ
ใช่ครับผม
อ่าโอเคครับ
ครับ
มาที่คนนี้ครับ เพชรสุริยนต์
แล้วจับไปเลยครับ
นะฮะเพชรสุริยนต์กินเสือดาสิงห์วังชา
บอ
ครับผม
นะครับตอนนี้เป็นแชมป์ เอ บี เอฟ รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ห้าปอนด์
ห้าปอนด์ห้าปอนด์ครับผม
นะครับมินิฟลายเวท
ห้าบอก ครับผม
เล่าหน่อยครับการเตรียมตัวที่จะไปทำการแข่งขันที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
ก็จะเตรียมตัวให้ดีครับ จะ เตรียมพร้อมแบบ คว้าชัยชนะมาให้ได้ครับ
ครับสถิติการชกเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมา
สิบเอ็ดน็อกสิบเอ็ด
ก็สิบเอ็ดน็อกสิบเอ็ดครับผม
สิบเอ็ดไฟท์ชนะรวด
น็อกสิบเอ็ดไฟครับ
น็อกสิบเอ็ดไฟท์รวด
ครับผมครับไฟนี้ไฟวันนี้เป็นไฟวันไฟวันนี้ถ้าชนะอีกก็เป็นชนะที่เอ่อสิบสองไฟ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมอันดับโลกตอนนี้มีอันดับโลกของเอ่อ ดับเบิลยู บี เอ อยู่ที่เบอร์เก้าครับผมในรุ่นหนึ่งร้อยห้าครับผมในรุ่นเอ่อ
อืม
minimum weight ครับผม
โอ้โห
อันดับโลกเข้ามาแล้วครับผมครับเบอร์เก้าครับผมครับก็
การ
ก็ถึงบอกว่าต้องขอบคุณ ขอบคุณทางเจกฤทธิ์มากๆที่ทำให้ผมได้แชมป์ เอ บี เอฟ ก็คือทาง เอ บี เอฟ เนี่ยคือก็มันลิงก์กับพวกบล็อกเล็กอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแชมป์แล้วมีการป้องกันเนี่ยคืออันดับโลกมันสามารถเข้าไปได้ครับผมครับยังไงต้องขอบคุณเจกจริงๆครับผมครับ
ครับ อันดับเก้านะ
อันดับเก้าครับผม
ไม่ธรรมดาผมบอกให้ตรงๆเลยครับ
ครับ
นักมวยไทยบางคนเป็นแชมป์สถาบันเอเชียอะไรนะไม่ได้ติดอันดับหนึ่งในสิบเลย
ครับผม ครับ
เป็นยังไงบ้างเอาเล่าให้ฟังหน่อยความภูมิใจระดับนี้
ความรู้สึก
ก็ดีใจมากครับที่ติดอันดับ เก้าครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเข้าอันดับเลยไหมอันดับโลก
ใช่ครั้งแรกครับ
เข้าเมื่อไหร่ครับเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อเข้าเมื่อ เข้าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมครับเข้าเข้าเมื่อตอนที่เนี่ยครับเข้าเมื่อตอนที่เอ่อครั้งนี้คือเป็นการป้องกันแชมป์ เอ บี เอฟ ของเขาคือครั้งที่สองครับเข้าตอนที่เอ่อป้องกันแชมป์ครั้งแรกใช่ครับผมเข้ามาตอนแรกนี่คือเบอร์สิบเอ็ด
ครับ ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บพอมีโปรแกรมเนี่ยการจะป้องกันเนี่ย ขึ้นมาเบอร์เก้า
โอ้โห
ครับผม
โอเคถ้าถ้าสมมุติว่าวันนี้ไฟดี
ครับ
ฟอร์มดีๆนะ
ครับ
ขยับขึ้นอีก
ครับผม
นะครับถ้าเราติดอยู่ใน
ครับ
ranking หนึ่งในหกนี่ก็เป็นทางเลือกของเขาเลยนะ
ใช่ครับผมครับ
เอาละครับไม่แน่นะครับอาจจะได้ขึ้นชิงแชมป์ก่อนพี่ก็ได้
ครับผม
อ่าฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับอายุเท่าไหร่ละคนที่ไหน
อายุ ยี่สิบครับ คนที่ศรีสะเกษครับผม
โอเคอ่ะมามาที่คนนี้หน่อยครับพ่อพระวงการมวยเป็นประธานหลายองค์กรเลยคุณคุณนฤทธิ์ครับเรียนเชิญครับการสนับสนุนนักมวยไทยหลายคนเลยแล้วก็ตอนนี้สองคนนี้ครับ
ครับผม
ก็ต้องแสดงความยินดีกับ คนเด็กรุ่นใหม่นะฮะ เพราะว่าการที่จะเข้าอันดับโลกเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆ ผมถือว่าเด็กสองคนนี้เป็นโอกาสที่ดี ที่ทางญี่ปุ่นเขาก็เห็น เห็นเห็นดีด้วยเขาก็ มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้ ให้ได้ดีทางทางการทางทางมวยทางกีฬามวยอะนะ ก็ยิ่งได้ เทรนเนอร์ดีๆ
ครับ
นะฮะได้ผู้ปจัดการที่ที่คล่องทุกอย่างผมว่าทางทางเนี้ยทางญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีใครสู้ภูมิได้
ครับ
นะฮะแต่ว่าผมว่า ก็อยากจะสนับสนุนให้เด็กมันจะได้ดีนะฮะเราคนไทยอย่างเพชรสุริยนต์เนี่ยได้เข้าอันดับโลกเนี่ย คุณรู้ไหมว่าการได้เข้าอันดับโลกเนี่ยหนึ่งในสิบเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะ บางคนเป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย ดับเบิลยู บี ซี เอเชียนี่ยังไม่ได้เข้าอันดับหนึ่งในสิบห้า นะบางคนชกมาตั้งนาน ชกมาตั้งหลายสิบครั้งก็ยังไม่ได้เข้าอันดับโลกของ ดับเบิลยู บี เอ นะฮะทีนี้ว่า เอ บี เอฟ ของเราเนี่ยเป็นของคนไทย เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสมัยก่อนก็มีพาบ้าซึ่งมันไม่ใช่ของคนไทย เราก็ไปส่งเสริมพาบ้าตั้งเยอะแยะนะฮะ แล้วก็ เอ บี เอฟ เนี่ยมีดีอย่างหนึ่งคือเราเข้า อันดับ ranking ของ BoxRec
ครับผม
นะฮะ BoxRec นี่สำคัญมาก ทางสถาบันเอสถาบันต่างๆเนี่ยมันจะเอา เอานักมวยจาก BoxRec ไปเข้าอันดับนะฮะใครที่ไม่ได้อยู่ใน BoxRec เนี่ย โอกาสที่จะเข้าอันดับแทบจะไม่มีเลย เพราะสถาบันต่างๆเนี่ยไม่ว่า ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ หรือ ไอ บี เอฟ เนี่ยมันจะมามองจากอันดับใน BoxRec นะฮะสถิติใน BoxRec เพราะฉะนั้นเราประสานกับ BoxRec เราเข้า BoxRec ได้เนี่ยถือว่าเราได้เปรียบนะฮะแล้วก็ เอ บี เอฟ เนี่ย เป็นสถาบันของคนไทย ใช่ไหมเราทำไมจะต้อง เรามาส่งเสริม มันก็เช่นเดียวกับ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียหรือ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียมันก็มีมีสถานะเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้แฟนมวยชาวไทยทุกคนแหละเรามาช่วยกันสร้างสถาบันแห่งนี้ขึ้นมา ให้มันเป็นที่แพร่หลายอีกหน่อยเราอาจจะมีแชมป์โลกจาก เอ บี เอฟ ขึ้นไปนะฮะก็อยากจะให้กำลังใจทั้งสองคนผมว่าโอกาส หนึ่งในหนึ่งในล้านน่ะ ที่จะมีโอกาสอย่างเด็กสองคนนี้ นะฮะเด็กสองคนนี้ผมเชียร์เต็มที่ครับและก็ยินดีให้การสนับสนุนครับ
แค่ฟังก็ชื่นใจแล้วครับถ้าคุณนฤทธิ์ให้การสนับสนุนนะครับทั้งสองคนนะครับนะครับคุณภูมินะครับคุณนฤทธิ์ให้การสนับสนุนนี่ไปได้อีกไกลเลยครับ
ใช่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
พูดถึงเส้นทางของเราหน่อยครับที่จะไปต่อยสิงหาคมนี้ครับ
ก็ไฟต์นี้ก็ต้องเตรียมตัวก็เหมือนกับ ต้องเตรียมตัวให้ดีมากๆครับก็เหมือนกับเหมือนซะว่าไฟต์นี้ซ้อมไปเหมือนชิงแชมป์โลกเลยครับ
ครับ
ครับผม
ชิงตั๋วนะชิงตั๋วในการเข้าไปชิงแชมป์โลก
ครับผม ครับผม
มองคู่ชกยังยังไงครับอ่านเกมเขาหรือยังวางแผนหรือยัง
ก็ ก็วางแผนมาเรื่อยๆครับก็วางแผนเรื่อยๆครับพี่เทรนเนอร์ แล้วก็พี่ไมค์พี่ภูมิเขาก็ช่วยวางแผนมาเรื่อยๆครับ
ครับตอนนี้ซ้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับ อ่ารอเร่งก็เร่ง รอเออวันเร่ง น่าจะ ต่อยไฟนี้เสร็จก็เร่งเลยครับ
ต่อยไฟนี้เจอกับแชมป์โลกของจริงเลยนะ
ซ้อมหนักเลยครับ ครับผม
น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ
ครับ
นะครับแชมป์ ดับเบิลยู บี เอหนึ่งร้อยห้า
ครับ
ปอนด์
ครับ
ถึงแม้วันนี้จะใส่อุปกรณ์ป้องกันก็จริงแต่สอบถามผู้จัดรายการมาบอกให้ต่อยจริงๆนะ
ครับ ครับก็ไม่ประมาทครับครับ
ไม่ประมาท
ครับผม
นะครับพูดอะไรถึง เอ บี เอฟ นะครับแล้วก็คุณนฤทธิ์สิงหวาจาที่สนับสนุนเรามา
ก็ขอบคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับที่สนับสนุนพวกเออผมกับน้องนี่แล้วก็ สนับสนุนในค่ายครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ตอนนี้ เพชรโกศล ในอันดับโลกนะครับติดติดอันดับไหมตอนนี้
ครับติดครับผมก็จะเป็นทาง ดับเบิลยู บี เอ เนี่ย เพชรโกศลเนี่ย ดับเบิลยู บี เอ ตอนนี้จะอยู่ที่เบอร์สิบครับผมครับส่วน ดับเบิลยู โอ จะอยู่ที่เอ่อที่เบอร์หกครับผมครับคือถ้ามุดไฟเนี่ยไฟนี้เขาชนะยาบุกิได้ผมบอกเลยทุกสถาบัน top five แน่นอนครับผมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับไฟเนี่ยที่เขาไปต่อยที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเหมือนเป็นการเอ่อต่อยตัดเชือกชิงตั๋วว่าจะได้ชิงแชมป์โลกหรือเปล่า
ครับ
ครับผมถ้าชนะปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าไฟต่อไปก็คือน่าจะมีโอกาสที่ชิงแชมป์โลกสูงครับผม
คุณภูมิ
ครับ
พูดอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับกับความหวังที่เราจะสร้างนักมวยสองคนนี้เพชรโกศลกับเพชรสุริยนต์ครับ
ครับผมก็
ให้ติดตามหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเขาครับผมครับน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนครับมีความตั้งใจครับผมแล้วก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนครับผมครับอ่าคือ พวกผมผมเป็นมวยที่ไม่เก่งครับผมบอกเลยผมบอกเลยครับผมผมไม่เก่งนะแต่ว่าผมแบบว่าเต็มที่ทุกครั้งครับผมครับและผมเชื่อว่าการเต็มที่ของผมเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่า พวกผมคือของจริงครับผมครับยังไงก็ช่วยฝากติดตามผมด้วยแล้วนะครับผมครับ
ครับคุณภูมิของจริงแน่นอนอยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับผม
ในวงการมวยเมืองไทยยอมรับครับขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหคนนี้นะฮะ ว่าที่แชมป์โลกคนต่อไปครับเพชร ซี พี เอฟ นะครับซึ่งผมสอบถามไปทางโปรโมเตอร์แล้วนะครับนี่ไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์สองที่กำลังจะเป็นแชมป์โลกคนต่อไปครับ ที่สำคัญนะ พี่แหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับได้ให้ข่าวกับนักข่าวไว้ทั่วเลย
ครับผม ครับ
หนึ่งในคู่ชกที่เขาเลือกไปเทรนเนอร์ให้เขาเป็นสุดยอดมวยซ้ายคนหนึ่งนั่นก็คือเพชร
ครับ
นะครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับไปลงนวมซ้อมกับพี่แหลมเป็นยังไงบ้าง
อ่าครับ คือ ผมว่านะครับไฟต์เนี้ย ผมว่าเต็มที่แน่นอน เพราะผมก็ไม่เคยไปลงนวมให้พี่แหลม มีครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นมวยที่ต่อยยาก
อืม
หนัก หนัก ผมยอมรับว่าหนักมาก พอโดนของแกไม่ได้เลย หนักจริง
ครับ
ครับ
เพชรตอนนี้เป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นอะไรครับ
อ่าร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
ร้อยสิบแปดพี่แหลมเขาแค่ร้อยห้านะ
ใช่ครับร้อยสิบร้อยสิบห้าใช่ครับ
เฮ้ยร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าโอ้ย ถึงถึงแม้ว่าจะต่างกันหนึ่งหนึ่งรุ่น
ครับผม
แต่เราก็ยอมรับว่า
ยอมรับว่าหนัก
พลังหมัดเขาหนักเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่แหลมอายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกนะ
ใช่ครับ
ยังหนักอยู่เหรอ
ยังหนักอยู่ครับ
ไม่โกหกแฟนๆนะ
ไม่โกหกครับอย่าโดนของเขาแล้วกันครับ
อ๋อ ครับแล้วต่อยต่อยกี่ยกไปลงนวมกับพี่แหลมเขาเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ่าหกยกครับผม
อ่า
ลงนวมหกยก สภาพโอเคเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
หกยกนี่เราไม่ออมให้เขานะ
ไม่ออมครับเต็มที่กันทั้งคู่เลยครับ
ครับ ต่อยเสมือนจริงเลยไหม
เหมือนจริงครับ
ใส่เฮดการ์ดใส่อะไรป้องกันไหม
ป้องกันครับ
ถ้าสมมุติในใจเรานะ ไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ครับ
ในหกยกคิดว่าใครชนะระหว่างเรากับพี่แหลม
โอ้ยดูไม่ออกเลยครับแต่ผมว่าผมผมจะป้องกันตัวอย่างเดียวเพราะพี่แหลมเขาหนัก
ดูสิ
เพราะ โดนของเขาไม่ได้เลยเขาหนักจริง
พี่แหลมเคยให้สัมภาษณ์ว่าในชีวิตเคยเจอนักมวยซ้ายเพียงคนเดียวเพชรนี่เป็นนักมวยคนที่สองที่เขาเลือกไป
ครับ
แปลว่าเขาเจอเพชรแล้วเนี่ยไฟต์นี้เนี่ยเพชรก็ยังรู้สึกยอมรับเขา
ยอมรับครับ
คิดว่าไฟต์นี้พี่แหลมทำได้ไหมกับการที่ได้ ชิงแชมป์โลกสมัยที่สาม
อ่าเพราะคู่ชกคู่ชกพี่แหลมเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะเป็นใช่ครับจะ
เจสซี่โรดริเกสยี่สิบสองเอง
ยี่สิบสองวัยรุ่นอาจจะเร็วอาจจะแรงดีอะไรดีกว่าแต่ผมบอกว่าอย่าโดนของพี่แหลมแล้วกันครับ
ครับเพชรตอนนี้อายุเท่าไหร่
ผมยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าฝ่ายนั้นก็ยี่สิบสองพี่แหลมสามห้าเอาเราอยู่ระหว่างกลางๆนะ
ครับ
เรายังยอมรับเขาขนาดนี้
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนตัวแล้วพี่แหลมมีอะไรต้องปรับปรุงไหม
ผมว่า ต้องไม่น่ามีนะต้องผมว่า คือบางทีการชกกับการลงนวมอ่ะอาจจะแตกต่างกันนิดนึงเพราะลงนวมมันหนัก
ครับ
นวมมันหนักเห็นการมันหนักแกเลยดูช้านิดนึง
ครับ
แต่แต่ถ้าไปขึ้นจริงๆอ่ะผมว่าเร็วกว่านี้แน่นอน ครับ
ถ้าคิดว่าพี่แหลมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไฟท์ที่เจอกับเราเนี่ย คิดว่าพี่แหลมกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการที่จะขึ้นไปชิงแชมป์โลกเนี่ย ตอนนี้พี่แหลมกี่เปอร์เซ็นต์อะเต็มร้อย
ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
เพราะว่าผมก็ไม่เคยลงนวมกับพี่แหลมเพราะว่าผมอายุอาอายุเขาตั้งสามสามสิบห้า
ครับ
เขายังลงนวมมีแรงได้ขนาดเนี้ย
ครับ
ยัง ใช่ครับ
เท่ากับนี่เป็นความหวังหนึ่งเลยนะที่พี่แหลมพูดด้วยด้วยตัวเองว่าอายุไม่สำคัญเป็นเพียงตัวเลขอยู่ที่การฟิตซ้อมเพชรก็เป็นคนหนึ่งที่ยอมรับนะ
ใช่ครับ ยอมรับ
ไม่โกหกนะ
ไม่โกหกครับ
เราเนี่ยซ้อมกับเขาเลยนะเนี่ยถึงต้องมาสัมภาษณ์
ครับผม
นะครับ พี่แหลมเนี่ยพร้อมทุกอย่างเลยนะครับคิดว่าเขามีจุดบอดอะไร
ผมว่าตอนลงนวมก็ไม่ไม่เห็นมีอะไรนะครับ
ไม่มีนะ
ครับเพราะ
มีหายใจหอบมีหืด
ไม่นะครับเขาบวกกับผมทุกยกเลยขนาดผมเร่งเขายังเร่งสู้ผมได้เลยเขายังแรงเขายังดีเลย
มีช้ามีอะไรบ้างไหม โอ้เท่ากับยอมรับเขาเลยนะ
ครับผม
อ่ะฝากอะไรให้กำลังใจพี่แหลมหน่อยอ่ะ
ครับ ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้พี่แหลมด้วยนะครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับ ไฟนี้เต็มที่นะครับพี่แหลม สู้ครับ
โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แชมป์โลกหนึ่งเดียว ดับเบิลยู บี เอสมาคมมวยโลก
ครับ
ซุปเปอร์แชมป์ด้วยนะครับ น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ
ครับ
มีโปรแกรมในการป้องกันแชมป์
เอ่อเดือนกรกฎาคมครับวันที่สิบเก้าครับ
สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
อ่ะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเจอกับใครครับ
ก็ น่าจะเจอกับพี่น้อยครับ พี่น้อยวันเฮงครับ ครับผม เป็นการ ต่อย ต่อยที่จังหวัดชลบุรีครับ ครับผมตอนนี้ก็เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ครับ
รู้ตัวนานไหมครับที่ได้ต่อยกับพี่น้อยจนถึงวันชก
ก็น่าประมาณสองเดือนได้อยู่ครับ ครับผม
หลังจากนั้นทำอะไรอยู่ซ้อมเลยไหม
ก็ตอนนั้นก็ ก็ไปเป็นทหารอยู่ครับ ครับผม ก็พอ มีหนังสือมาก็กลับมาเข้าค่ายเก็บตัวฝึกซ้อมครับ
อ๋อตอนนี้สังกัดอะไรครับที่กรมทหาร
อ่า อ่ามทบสองห้าครับ ค่ายวิวัฒน์โยธินครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับอืม เรื่องการฟิตซ้อมในกรมทหารก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วมาต่อยมาซ้อมหลังจากออกจากค่ายมวยมามาซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อ่า ค่ายอ่าสาสกุลยิมครับ
กับครูหนึ่งชัดชัยสารกุลคนเดิม
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับคนที่ดูแลเรามาตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
การฟิตซ้อมเป็นไงครับถึงตอนนี้วันนี้
อ๋อวันนี้ก็วันนี้ก็ เรื่องกายก็ดีขึ้นครับ ก็ รอเร่งช่วงอ่า เดือนเดือนสุดท้ายเนี่ยที่จะถึงนี้ครับ ก็เริ่มจะเร่งแล้วครับ ก็เข้าคอร์สแล้วครับเร่งครับผม
โอเค เท่ากับว่ามีเวลาอีกเดือนครึ่งนะครับในระเบียบของสมาคมมวยโลกเขามีกำหนดไว้ไหมครับว่าก่อนถึงการแข่งขันจะต้องชั่งน้ำหนักล่วงหน้ากี่วันกี่วันอะไรเงี้ย
อ่าน่าจะไม่มีครับ ก็น่าจะชั่งชั่งเลยครับ วันวันชั่งก่อนก่อนต่อยหนึ่งวันก็น่าจะชั่งเลยครับ ครับผม
อ๋อ นะครับก็คือสมมติจะแข่งขันวันที่สิบเก้า สิบแปดเราต้องชั่งน้ำหนักตามกติกาเขา
ใช่ครับ
ชั่งทีเดียวให้รู้เรื่องไปเลย
ครับผมครับ
นะครับตามระเบียบโอเค
ครับ
แล้วเรื่องของ อ่าทีมงานล่ะครับเป็นไงบ้าง ให้ใครลงนวมอะไรให้เรา
อ๋อทีมงานก็มีเพชรโกศลมีเพชรมณีครับ ช่วยช่วยลงครับตอนนี้ครับ ครับผม
โอ้โห แต่ละคนนี่สุดยอดของรุ่นนี้เลยนะเพชรมณีนี่แชมป์โลก
<laughs>
ดับเบิลยูบี
ครับ
ซี หนึ่งร้อยห้า นะสตรอเวท
ครับ
เพชรโกศลนี่ก็เคยชิงแชมป์โลกมาแล้วนะ
ครับ
โอ้โหแล้วลงนี่ลงเป็นยังไงลงจริงๆเลยไหม
ครับก็จริง ๆ ครับ ก็ได้แรงครับ ครับผม
และสองคนนี้มีความแตกต่างกันยังไงครับระหว่างเพชรมณีกับเพชรโกศล
ก็เพชรโกศลจะเป็นหนุ่มหน่อยครับ จะแรงก็จะดีหน่อยครับเพชรมณีก็จะเป็นมวยแบบสุฝีมือก็จะ ต่อยก่อนจะเข้าก็ยากนิดหนึ่งครับ อ่าประมาณนี้ครับ
ครับแล้วสำหรับพี่น้อยล่ะครับพี่น้อยเนี่ยนะ
พี่น้อยพี่
เราอ่านเกมเขาว่ายังไง
พี่พี่น้อยก็ ก็น่าจะต่อยไม่เคยไม่เคยต่อยกันนะครับ ก็น่าจะต้องชิงชิงจังหวะมากกว่าครับเพราะจังหวะมันไม่รู้ยังไงครับ
ครับ
ครับผมครับ
อ่า นะครับ พี่น้อยนี่ถือเป็นนักมวยที่มีพลังหมัดหนักคนหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วน็อกเอาท์ก็เช่นกัน
ครับ
สถิติของน็อกเอาท์เป็นไงครับ
ก็ก็พอได้อยู่ครับ
หมายความว่าต่อยกี่ครั้ง
เอ่อต่อยมายี่สิบสามครั้งครับก็น็อกประมาณแปดครับ
ครับเป็นยังไงบ้าง ครับ
ครับผมที่เหลือก็คะแนนหมดครับ
อ่า
ครับ
ยี่สิบสามชนะน็อกแปดที่เหลือชนะคะแนนหมด
ครับผม
นะครับ กับการชกกับพี่น้อยวันเฮงมีนโยธินนะครับ
ครับ
อยากอะไรอยากจะพูดอะไรกับพี่น้อยไหมครับ
ก็
ถ้าเจอพี่น้อยอยู่ตรงนี้จะพูดอะไรกับเขา
ก็พี่น้อยก็น่าจะเต็มที่อยู่แล้วครับก็ผมว่าเต็มที่ในในเกมกีฬาครับพี่แพ้ชนะเป็นก็ ต่อยให้สนุกอยู่แล้วครับน่าจะสนุกเกมน่าจะสนุกแน่นอนนะเพราะว่าสิบเก้ากรกฎาคมนี้ครับ
ครับ
ครับผม
สำหรับโปรโมเตอร์แหละครับได้คาดหวังอะไรกับเราได้พูดอะไรกับเราบ้างทีมงานเพชรยินดี
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรครับเพราะว่า ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมครับก็ยังไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับ
ครับสมมุติว่าวันที่สิบเก้า นะครับเราสามารถป้องกันแชมป์ได้
ครับ
แผนที่เราจะต้องไปต่อยกับนักมวยต่างประเทศมีไหม
ก็อันนี้ก็อยู่ที่โปรโมเตอร์ว่าจะจะ ไปในแนวทางไหนครับก็ติดตามกันต่อไปครับ
ครับแล้วก็เราเคยลงนวมแล้วก็รวมถึงวันนี้จะต้องต่อยเหมือนกับเสมือนจริงเลยนะแต่เพียงแต่ว่าเราใส่อุปกรณ์ป้องกัน
ครับผมครับ
กับเพชรโกศล
ครับผม
นะครับ มองรูปเกมเพชรโกศลกับเราเป็นไงถึงแม้ว่าเราจะเคยซ้อมด้วยกันก็จริง
ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นการซ้อมโชว์มากกว่าน่าจะแบบไม่ เต็มที่เท่าไหร่ก็น่าประมาณสักห้าสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับก็เป็นการโชว์ครับมากกว่า
เพราะเราบาดเจ็บไม่ได้เลยนะเพราะไฟต่อไปจะต้องป้องกันแชมป์ของจริงแล้ว
ครับ ครับผมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นไฟบังคับของ ดับเบิลยู บี เอ ไหมครับ
ก็น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าเห็นเห็นขึ้นรายการต่อยก็ก็ มีหน้าที่ซ้อมก็ซ้อมครับไม่รู้ว่าโปรโมเตอร์ว่ายังไงครับครับผม
ขอให้มีรายการต่อยถือว่าดีนะ
ครับผมครับผมครับ
นะ การเป็นนักมวยมีรายการต่อยเราก็มีสถิติด้วยมี
ใช่ครับ
income ด้วยนะ
ครับผมครับ
โอเค ฝากอะไรถึงแฟนๆให้กำลังใจหน่อยครับกับไฟที่จะต่อยกับพี่น้อยวันเฮงครับ
ก็ก็ ฝากแฟนมวยครับที่ติดตามเชียร์ผมครับน้องเอา ซี พี เอฟ ก็ฝากด้วยนะครับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมครับที่จังหวัดชลบุรีครับณศาลากลางครับก็ฝากเชียร์และติดตามผลงานผมด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แชมป์คนใหม่ล่าสุดของประเทศไทยมวยสากล รุ่นเท่าไหร่ครับ
ครับผม หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรฉัตรชัยสาสกุลยิมครับ ครับผม
อ่า เมื่อก่อนต่อยมวยไทยนะหน้าตาคุ้นมากเลย
ครับ ครับผม
สมัยก่อนต่อยมวยไทยชื่ออะไรครับ
แก่นตะวันเพิ่มศักดิ์ยิมครับ
อ่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างตอนต่อยมวยไทย เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนก็ต่อยมวยไทยก็ก็สนุกมากครับ ตอนชกตอนชกมวยไทยก็ ชกเวทีมวยลุมพินีราชดำเนิน แล้วก็มวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ ทู โฟร์ ยู ประมาณวันศุกร์ครับผม
ครับก็ถือว่ามีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยนะ
ศึก ครับ ครับผม
ต่อยอยู่ในสายงานของเพชรยินดีนะเป็นหลักเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ศึกวันมิตรชัยนะครับ
อ่าวันมิตรชัยด้วย
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นยังไงครับทำไมถึงได้มาต่อยมวยสากลเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึง
ก็คุณพ่ออยากให้ลอง คุณพ่ออยากให้ลองชกมวยสากลอาชีพดูครับ เพราะว่าตอนเด็กผมก็ได้เรียนรู้มวยสากลมาพ่อบอกเดี๋ยวเองลองมาต่อยสากลอาชีพดูนะ ผมก็เลยผมก็เลยลองมาดูครับ คุณพ่อก็พามาฝากที่ค่ายสาสกุลยิมครับ ของครูหนึ่งครับผม
ช่วงปีอะไรครับตอนนั้น
ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ช่วงโควิดนะ
ครับผม
อ่ารู้สึกว่าช่วงนั้นเราก็จะเว้นเบนเข็มเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วมาต่อยมาซ้อมอยู่นานแค่ไหนครับถึงได้ turn pro มาต่อยอาชีพสากล็
ก ประมาณสี่ห้าเดือนครับผมครับ
แล้วตอนมาต่อยใหม่ๆครูหนึ่งได้คุยอะไรกับเราบ้างไหมมีแววบ้างไหมเนี่ย
ก็ ก็ ก็ครูหนึ่งเขาบอกให้ดึงให้ให้ผมดึงให้ช้าลงเพราะว่าผมเคยชกมวยสากลสมัครเล่นมาก่อนครับ
ครับ
ครับผมแต่ดึงดึงให้ช้าลงต่อยให้แม่นขึ้นออกอาวุธให้มันให้มันหนักขึ้นครับผม
เน้นเน้น
ครับเน้นครับ
เพราะว่ามวยสากลนี่เขาจะแบบจุกจิกเยอะ
ใช่ครับ
แล้วตอนต่อยมวยสากลประสบความสำเร็จระดับไหนครับ
ต่อยมวยต่อยมวยสากล
อ่าที่ต่อยสมัครเล่นนะครับ
สมัครเล่นก็เป็นแชมป์เป็นแชมป์กรมพละรุ่นหกสิบสี่กิโลกรัมครับแล้วก็เป็นแชมป์เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นหกสิบสี่กิโลกรัมครับ
อ๋อถือว่าพื้นฐานดีเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็บอกว่ามาต่อย แบบมืออาชีพเลย professional เลย
ครับผม ครับ
ไฟท์แรกต่อยกับใครจำได้ไหม
มวยสากลอะ
มวยสากลอาชีพอะครับ
มวยสากลอาชีพก็ต่อยกับวัชรินทร์วัชรินทร์เดนแมนครับ
ครับ
หรือว่าตีตีสิทธิ์ปีเตอร์คือว่าเขาเป็นคนดังช่อง YouTube ครับเพราะว่านั้นก็เคยต่อยสมัครเล่นมาก่อนครับผม
ครับแล้วผลการชกเป็นไงครับไฟท์แรก
ครับ ผมผมผมชนะคะแนนครับ
อืม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาต่อยอีกกี่ไฟท์ครับถึงจะได้มาเป็นแชมป์ประเทศไทย
ก็ต่อยอีกประมาณสิบเอ็ดครั้งครับ
ครับ
โดยการต่อยที่เวทีมวยค่ายสิงห์มนัสศักดิ์ของ ของพี่สิริมงคลแล้วก็ของของป่าไฟครับผม
ครับ
ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็
อืม
ไฟล์ล่าสุดก็ได้ ได้มีโอกาสชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ครับ
ครับผม
เคยคิดมาก่อนไหมว่าเราจะได้เป็นแชมป์ประเทศไทย
ก็ไม่ครับก็ไม่เคยคิดไม่ไม่เคยคิดมาก่อนครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งความสามารถเราได้สองเส้นทางเรามาถูกทางแล้ว
ครับผม
นะครับหลังจากที่ได้แชมป์ประเทศไทยแล้วครับมีแผนการชกยังไงต่อ
ก็แผนชกผมก็ขอ ขอฟิตซ้อมไปเรื่อยๆแล้วก็ขอต้องไอ้นี่ครับต้องดูไปเรื่อยๆครับว่ายังไงคือผมค่อยๆไปครับเพราะว่าผมมองว่าผมผมยังไม่เก่งครับผมต้องพัฒนาตัวเองตัวเองอีกเยอะครับจะขยันจะตั้งใจซ้อมจะตั้งใจทำครับไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวังครับครับผม
ต่อยมวยสากลอาชีพมากี่ไฟต์แล้ว
ผมต่อยมวยสากลอาชีพมา สิบเอ็ดครั้งครับ
ผลการแข่งขันเป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อกสิบชนะน็อกสิบเอ็ดครั้งชนะคะแนนครั้งหนึ่งครับผม
เท่ากับสิบเอ็ดไฟต์ชนะรวด
ครับ
ชนะน็อกสิบ
ครับ
ชนะคะแนนหนึ่ง
ครับ
โอ้โหสถิติไม่ธรรมดา
ครับผม
เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้แชมป์ประเทศไทยก็โอกาสที่จะก้าวไปแชมป์ย่อยๆก่อน
ครับ
มีแน่นอน
ครับผม
นะครับแล้วก็คิดว่ารุ่นไหนที่เหมาะสมกับเราที่สุดครับ
ก็ รุ่นคือผมต่อยให้สองหนักครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์หนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้ครับถ้าพิกัดที่ดีๆสุดก็ร้อยร้อยสามห้าก็ได้ครับหรือร้อยสี่สิบก็ได้ครับสองน้ำหนักเลยครับของผม
ครับ
ได้ทั้งสองน้ำหนักครับ
ได้ข่าวมาว่าเดือนสิงหาจะต้องไปต่อยที่สิงเอ้ยที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ได้รับเทียบเชิญมาด้วยนะ
ครับผม
ญี่ปุ่นนี่ใครได้ไปต่อยถือว่าไม่ธรรมดานะเพราะเขาคัดคัดนักมวย
ครับ ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างแล้วไปได้ยังไง
ก็ ก็ ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณพี่ภูมินะครับที่ว่าคนคอยคนคอยผลักดันผมแล้วก็ครูหนึ่งชัดชัยแล้วก็คุณพ่อเพิ่มศักดิ์สอนรามครับผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลังของผมที่ผมไม่ได้ไปชกญี่ปุ่นครับถ้าไม่มีสามคนนี้ผมคงไม่ได้ไปชกญี่ปุ่นครับคุณพ่อแล้วก็ครูหนึ่งชัดชัยพี่ภูมิแล้วก็ แล้วก็แล้วก็พี่ไม้สุริยันสอนรุ่งวิสัยครับคนคอยสตาฟคนคอยคนคอยดูแลครับผม
ครับ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ภูมิครับเพราะว่าถ้าผมไม่มีพี่ภูมิผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้ครับ
ครับ
คนคอยผลักดันผมแล้วก็ครูหนึ่งนะครับคอยให้กำลังใจผมคอยสอนว่าเอออาร์มต้องต่อยอย่างนี้ก็ครูหนึ่งครับ แล้วก็ หัวใจหลักสำคัญก็คือคุณพ่อครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยบอกให้ผมสู้อะไรตลอดแม้เราจะผ่านอะไรมาเราเราเราต้องสู้ ครับ
พูดให้เป็นเกียรติท่านหน่อยครับ ชื่อนามสกุลคุณพ่อครับ
เอ่อคุณพ่อบุญเพิ่มบุญเหมาะครับหรือคุณพ่อเพิ่มศักดิ์สอนรามครับผม
โอ้ นะครับ
ครับ
คิดว่าถึงวันนี้เขาเห็นแก่นตะวันนะ หรือว่าเพชรฉัตรชัยคงดีใจมากนะ
ครับ วันเอ่อ
แล้วแล้วอ่ะครับเชิญ
วันนี้คนนี้คุณพ่อมาเชียร์นะคุณพ่อคุณแม่มาเชียร์นะครับวันนี้
ที่นั่งอยู่สักครู่นี้ป่ะ
ใช่ครับนั่นคุณพ่อครับ
โอ้โหครับผม หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในมวยสากลแล้ว คิดจะกลับไปต่อยมวยไทยไหม
ก็คือเรื่องพวกนี้ต้องต้องปรึกษาคุณหนึ่งฉัตรชัยครับเพราะว่าคุณหนึ่งคุณหนึ่งฉัตรชัยเป็นเป็นคนคนดูแลเป็นไอ้นี่ผมครับ
ครับ
ครับผม ครับ
เดือนสิงหาจะไปต่อยกับใครครับ ได้เตรียมตัวไว้ขนาดไหนแล้ว
ก็เห็นคร่าวๆมาว่าก็การฟิตซ้อมก็ซ้อมดีค่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆครับผมน่าจะเป็น อาโซะมั้งแต่ผมไม่รู้ชื่อนามสกุลเขาครับเพราะว่าเขาเห็นว่าเขาต่อยน่าจะต่อยมาเยอะกว่าผมครับ
ครับ ไปต่อยนี่ร่วมรายการกับใครครับ
ครับผม เพชรโกศลกรีนสุดะแล้วก็เพชรสุริยนต์กรีนสุดะครับ
ต่อยวันเดียวกันเลยเหรอ
ไม่ครับคือ เพชรโกศลในวันที่สิบเอ็ดของผมในวันที่เจ็ดสิงหาครับ
เท่ากับวันที่เจ็ดนี่ต่อย
ก็พร้อมเพชรสุริยนต์ครับ
อ๋อ
ครับผม
นะครับ เท่ากับมีตัวแทนนักมวยไทยสองคนไปต่อยวันที่เจ็ด
ครับ
ส่วนวันที่สิบเอ็ดเป็น เพชรโกศล
ใช่ครับ
อ่ะ สำหรับการที่จะเดินทางอะไรเนี่ย เราได้เตรียมตัวหรือยัง เช่นขอวีซ่งวีซ่าอะไรเนี่ย
ก็ผมก็ไปทำพาสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้วครับและเรื่องวีซ่าก็คงให้พี่ภูมิจัดการครับผมเพราะว่าพาสปอร์ตผมมีแล้วครับ
ครับ ทั้งสองคนเนี่ยเขาสวมสีเสื้อกรีนซื้อด่ากันแล้ว ทั้งเพชรสุริยนต์เพชรโกศลนะ และแถมมีคุณนฤทธิ์สิงหาวังชาให้การสนับสนุนด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
มีเรามีสีเสื้อหรือยังทุกวันนี้
ก็เป็นมีมีสีเสื้อของของคุณหนึ่งฉัตรชัยที่จริงผมเป็นมวยของคุณหนึ่งฉัตรชัยสารกุลครับแต่ว่าพี่ภูมิก็เป็นทีมงานเดียวกันครับ
ครับ
ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะให้ผมใช้อะไรแต่ว่า นั่นนะครับแต่ผมรู้อย่างเดียวคือว่าผมจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับคนที่คอยสนับสนุนผมครับ
ครับ
พี่ภูมิครูหนึ่งและคุณพ่อผมครับ
ครับ ตอนนี้เราใช้คำว่าเพชรฉัตรชัยสาสกุล
ครับ
อ่า นะครับ ส่วนถ้าเกิดสปอนเซอร์ใครจะมาสนับสนุนเรามาคุยกันกับกับเรากับพี่หนึ่งได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะ ฝากอะไรถึงแฟนๆให้กำลังใจหน่อยครับ
ก็ ผมจะตั้งใจทำหน้าที่ของผมให้ดีให้ดีที่สุดครับจะไม่ทำให้แฟนมวยทุกท่านผิดหวังครับโดยเฉพาะคุณพ่อพี่ภูมิและก็ครูหนึ่งครับผมขอบคุณครับที่กรุณาช่วยเชียร์ผมครับเพชรฉัตรชัยสาสกุลจะไม่ทำให้ให้ผิดหวังครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ